มีชื่อชื่อของอัปเดต อัปเดตของตัว ที่จะมาต้นเดือนใช่ไหมเออ ก็นั่งนั่งขำอยู่คนเดียว แบบแบบเขียนชัดเจนนะ Symbiote Invasion ทู เนาะเออก็ถ้าเกิดใครรู้เนี่ย ตัวของเกมเราเนาะก็ มันเคยมีไอตัวอีเวนต์ Symbiote Invasion มาแล้วก็คือไอช่วงที่เป็นตัวของ Knull Venom Carnage ช่วงนั้นอ่ะเอออันนั้นคืออันนั้นคือเวอร์ชันแรกนะครับผมครั้งแรก อันนี้คือครั้งที่สองนะครับผมก็ ไม่คิดว่ามันจะหลุดหลุดแบบอย่างนั้นน่ะเนาะเออ ตอนแรกคำใบ้ที่มันใบ้ตัวท้าย ท้ายของตัวอีเวนต์ เก็บโทเค็นเนี่ยมันก็ยังพอแบบว่าตีความเป็น Secret Invasion ได้ใช่ไหมเออเป็นเอเลี่ยนอื่นๆได้อะแต่พอเมื่อคืนมันหลุด หลุดเพราะว่ามันจังหวะมัน re วันเนี่ยคือไอตอนตอนจังหวะ re วันอ่ะบางทีมันจะชอบมี error ที่แบบว่ามีแพ็กเกจแปลกๆหลุดขึ้นมาไงแล้วมันก็มีคนตาไวแบบว่ากดกดซื้อขึ้นมาพอดีแล้วมันก็ขึ้นชื่อมาพอดีอะไรเงี้ยคือแบบพี่ก็อารมณ์อารมณ์ไหนไม่รู้ซื้อตอน re วันไม่ได้กลัว bug กลัวอะไรเลยก็ซื้อตอน re วันเสร็จแล้วแพ็กเกจมันก็เลยแบบว่า เป็นแบบ เป็นชื่อของตัวอัปเดตที่จะมาขึ้นมาแทนอะไรเงี้ยก็เรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ตลกดีไม่คิดว่าจะหลุดแบบอย่างนี้นะครับผมอ่ะก็ ไม่รอช้า sneak peek แรกนะครับผมของอัปเดต แรกเนาะเออ sneak peek แรกของอัปเดตแรกของเดือนกันยายนนั่นเองนะครับผมก็มาดูพร้อมกันนะครับผม อ่า จั่วหัวมาเลยว่า ราชา ที่แท้จริงนี่ True King in Black ที่แท้จริงนี่มาแล้วนะครับผม ตอนแรกเป็นเนาใช่ไหม พอในอีเวนต์ Venom บอกขอเป็นแทนนะครับผม <laughs> โคตรสวยอะ ทำ ทำแบบมี เขาเรียกว่ามีความแบบใบ้แบบ tier สี่แบบเป็นกลุ่มดาวสวยๆ ในตัว Venom ด้วย ส่วนตัวชอบนะ เออ ชอบอะไรอย่างงี้ ดูอลังดูฟุงฟิงดีแล้วก็ Venom มันกลับไปเป็นดำล้วนนะแอดชอบมากกว่าไอเวอร์ชันที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยแอดว่าแอดชอบ Venom เวอร์ชันดำล้วนมันดูเท่กว่าไง ก็ นี้ peek แรกนะครับผมก็จะเป็นตัวของชุด Venom จาก Event King in Black เนาะ อ่า ไม่ไม่มาแค่ชุดก็มาพร้อมกับ tier สี่ด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย ใครที่เป็นแฟนของพี่ Venom ของเราเนี่ยก็ เตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมเงิน เตรียมคิดตั้น เตรียมทีมให้พร้อมเพราะคุณต้องหาของทำ tier สี่นะครับผม แต่ถ้าเกิดคุณหาของทำ tier สี่ไม่ได้ตีบอสได้ไหวเนี่ย มาใช้บริการเพจเราได้นะครับผมเพียงเดือนละ เก้าสิบเก้า บาทนะครับผมเราจะมีลูกศิษย์ศิษย์พี่ศิษย์น้องอาจารย์นะครับผมคอยดูแลคุณตลอดทั้งเดือน ทั้งสอนการปั้นการ์ด สอนการตีบอส แล้วก็พาไปตีบอสด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจก็มากดเป็น supporter ที่เพจ Setsunaza ได้นะจ๊ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของ Sneak Peek แรกเนาะก็ คิดว่า อัปเดตเดือนนี้เนี่ยน่าจะมาประมาณวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ยี่สิบเอ็ดป่ะวันพุธหน้าพุธหน้า พุธหน้ามันโดนวันอะไร อ่ายี่สิบเอ็ดนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วเนาะถ้าเกิดใครของไม่พร้อมก็มาใช้บริการเพจเราได้นะครับผมที่ Page Setsunaza นั่นเองนะจ๊ะ
หลบทางให้ลูกรักผมหน่อยครับแพทนี้
เออลูกรักคุณเหรอ ลูกรักคุณก็ต้องกลับมาตีบอสทุกวันแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับข้อมูลเนี่ยอัปเดตข่าวคราวของ สนีคพีค แรกของเดือนกันยาในวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรนะครับผมเดี๋ยวเอามาลงให้เช่นเคยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเจอที่ Page Facebook นะจ๊ะ